ไข้ที่ชอบปวดที่บริเวณกลางหลังคือตรงนี้นะฮะแต่นั้นเสร็จนะครับแล้วก็ใช้มือถูแบบนี้นะครับที่หลังปวดใช้มือแบบนี้นะวางลงกอดคอไว้นะครับ กอดไหล่ไว้ แขนวาง แล้วก็กดลงครับในคนไข้ที่ชอบปวดที่บริเวณกลางหลังคือตรงนี้นะฮะ ปวดบริเวณตรงนี้ในคนที่ชอบนั่งอยู่ในท่านี้เป็นเวลานานบางทีก็ปวดไปทางฝั่งซ้ายบ้างฝั่งขวาบ้างเรามาดูวิธีนวดคลายกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการปวดแล้วก็จัดกระดูกสันหลังกันนะครับวิธีการนะให้คนไข้นะนอนคว่ำแล้วก็ ใช้ออยหรือว่าครีมทาผิวก็ได้นะ ลูบไปที่ผิวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาหลังมือเนี่ยนะ ดันลงไปอย่างนี้ครับ ประมาณสัก 10-20 รอบนะครับ จะเห็นว่าพอถูไปสักพักมันจะเริ่มแดง แบบนี้นะครับ เน้นตรงจุดที่มันมีปัญหา มากตรงที่มันปวดนะฮะ มากแล้วก็ด้านข้าง ด้านข้าง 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 ประมาณสัก20รอบนะครับเสร็จแล้ว ทางด้านหลัง ขึ้นมาบนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วด้านนี้ แต่นั้นเสร็จนะครับแล้วก็ใช้มือถูแบบนี้นะครับที่หลัง ทีนี้ พอทำครบแล้วถ้าบริเวณไหนที่คนไข้มีอาการ เจ็บใช้ หลังมือตรงนี้นะครับวางเข้าไปแล้วก็กด เน้นบริเวณที่มีอาการปวดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการคลายกล้ามเนื้อครับทีนี้เรามาดูวิธีการดัดกระดูกสันหลังกันนะก็ให้คนไข้เอามือกอดไหล่ไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาผ้ารองไว้อย่างนี้ให้คนไข้ยกศีรษะขึ้น ยกตัวขึ้นปึ๊บแล้วก็เอามือวางลงบนบริเวณกลางสปายที่คนไข้มีอาการปวดใช้มือแบบนี้นะวางลงกอดคอไว้นะครับ กอดไหล่ไว้ แขนวาง แล้วก็กดลง โอเคแบบนี้ โอเคพอนี่ขึ้นให้คนไข้นอนกอดหัวไหล่ไว้อย่างนี้นะครับเอียงตัวมาด้านนี้ครับใช้มือสอดเข้าไปข้างหลังตรงนี้วางนิ่งๆกอดแขน มือจับที่ไหล่หายใจออกยาวแล้ว กดอย่างนี้นะฮะ กดอย่างนี้นะฮะ เลื่อนไปเรื่อยๆเป็นลำดับประมาณนี้นะครับเทคนิคการนวดคลายกล้ามเนื้อเราไปใช้ส่วนจัดกระดูกลองทำดูถ้าทำได้
ท่านใดที่มีคำถามมีปัญหาอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถแอดไลน์มาได้ที่ LINE แอดของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิก @bunditclinic @bunditclinic หรือสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0853699977 นะครับ 0853699977 และคลิปของเรานะครับจะนำไปอัพในช่อง YouTube Channel นะครับบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกสามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราที่จะออกทุกสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ